แก
อะไรอ่ะ
กลับกันเถอะมันเริ่มมืดแล้วอะแถวนี้อันตรายผู้ชายเยอะมากเลยกลับกันเถอะ
นี่เดี๋ยว ผู้ชายเยอะเหรอ
ก็ใช่อะดิ
ตายแล้ว
กลับเถอะแก
นี่เดี๋ยวก่อนผู้ชายเยอะยิ่งดีเลยฉันอยากกินให้อิ่มอ่ะ ไม่ได้ตกถึงท้องมาหลายเดือนแล้วว่า
หิวเหรอ
หิวสิ
อืมดูหิวจริงๆอะอืม
เอ้า นี่แกใช้ครีมอะไรทำไมฉันผิวไม่เหมือนเธอเลยอ่ะ อีดอกบ้านสวนแดดแรงแรง ไอ้เหี้ยคนนึกว่ากูเล่นยา คุณบอลคุณบอลทำไมผิวคล้ำคุณเล่นอะไรมาเนี่ย เออฉันจะบอกให้นะสมัยเนี้ยแกจะเป็นผู้หญิงที่แบบอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวอย่างเงี้ยหรอฮะ
ผู้หญิงสมัยนี้เขาจีบผู้ชายยังไงเหรอแก
มันต้องปากว่ามือถึงแก มันต้องลุกสิเข้าใจเปล่า
ต้องทำยังไงอะ
อ้าวต้องเข้าถึงแล้วก็ปากกัด
ปากกัดทำให้ดูหน่อยได้ปะ
อืม ดูนี่แล้วจับไว้ถึงอย่ามาอ่อนดอย
โอเคโอเค
แสดงติ้งแนงแก ดู
โห
น่ารักปะ
<laughs> น่ากลัวแก
นี่ถ้าน่ากลัวอย่างเงี้ยผู้ชายที่ไหนจะมา งั้นกลับบ้านดีกว่าหารถกลับบ้านเลย
โอเคโอเค
ใครกำลังหารถอยู่เหรอคะ ด้านนี้เลยค่ะ
หนู
ค่ะ
ไม่อยากเดือดร้อนไปนั่งรอตรงนู้น
หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo D Z Edition ที่มาพร้อมช่วงล่าง จี อาร์ Sport Suspension ขับสนุกเกาะถนน ขับขี่ปลอดภัย พร้อมห้องโดยสารภายในกว้างขวาง นั่งสบาย จะขับใกล้ไกลก็พร้อมไปได้ทุกที่เลยค่ะ
และยังมาพร้อมกับความแสบดุดันด้วยดีไซน์ Blackout โฉมใหม่ และไฟหน้ารมดำแบบ Bi-Beam แอล อี ดี จะแต่งแบบไหนก็โดนใจชาวแซดโดยเฉพาะคันนี้เป็นรถแต่งจากรายการ Garage Master ที่รวมอู่ชั้นนำมาสร้างแนวทางแต่งกระบะใหม่ๆ แบบคันนี้จาก Garage Unique ในคอนเซปต์ Revo Z Edition Japan ใครสนใจกระบะแบบนี้รีบจองโตโยต้าแล้วไปแต่งตามได้เลย
สนใจทดลองขับ Hilux Revo D Z Edition พร้อมเผยแพร่อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็นไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สแกนสอบถามรายละเอียดที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะแต่งได้หลากหลายแถมเท่ขนาดนี้งั้นน้องจัด Hilux Revo D Z Edition มาให้พี่เลยคันหนึ่งนะคะจะขับไปต้อพวกหนุ่มๆสักหน่อย
จัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวพี่ซื้อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บหนูนั่งหน้าเลยนะลูกโอเคไหม
หน้าไหนคะฝากระโปรง
หน้าไหนคะ
หน้ากันชนอีบ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเค นั่นใครคนนั้นใครอ่ะ
ผู้จัดการค่ะ
ฮะ
ผู้จัดการร้านค่ะ
หล่อจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่
อยากนั่งด้วยได้ไหม
อะไรนะ
ขอนั่งด้วยได้ไหม
นี่หนังหน้าอย่างแกหน้ากระบะหลังนุ่น สภาพต้องผิวแบบฉันนี่ครับ
เดี๋ยวฉัน กลัวดำอ่ะ
โอ้เครียดเนี่ยไม่ไหว
ลมก็แรงช่วงเนี้ย
แก แก
เฮ้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวไปหาดื่มอะไรกันดีกว่าพี่หลุย
ได้ได้
มาคู่กันเลยวันพุทธทศพล
อ้าว
ครับ
ดีบดีเป็นไงบ้าง
รู้จักกันด้วยอ่ะ
ขายดีครับช่วงนี้
เออเลิกงานแล้วไม่ไปดื่มด้วยกันเลยนะเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับวันนี้เจอกันครับ
เขารู้จักกัน
ใจมากน้อง
ใช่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 นี่
แช่ไว้ให้ครับ
เฮ้ยพี่หลุย
ฮะ
ทิศหน้านี่กางเต็นท์ไหนดีพี่
อ่าเมืองกาญดีกว่า
กาญเออน้ำกำลังดีเลยนะ
ใช่ตอนนี้น้ำกำลังหลากเลย
เออเออ
หายากจังเลยผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงวอร์ม แกแกแกหายากเลยผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงวอร์มรองเท้าแค่ชูอะ
มี taste มากแบบวัยรุ่นอะ
แหวกแคตตาล็อกเลยอะผู้ชายคนนี้
โคตรเลิศอะแก
เดี๋ยวแกดูนะไม่เกินสามนาทีฉันจะได้ผู้ชายคนนี้ขึ้นรถอย่างแน่
เฮ้ยแกอย่าเลยจริง
แกดูฉันแกดูฉันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสื้อสวยจังเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วมีเข่าด้วยเหรอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนุ้ยครับ
ชื่อนุ้ยเหรอ
มีมีอะไรฮะน้อง
พี่เคยบวชปะ
เคยก็บวช
บวชทั้งนั้นน้อง
บวชพิษโลกก็บวชเก้าวันก็ก็สึกแล้ว
เหรอเอาทำไมสึกล่ะคะ พี่
คือพี่ก็พี่กำหนดบวชแค่เก้าวันพี่ไม่ได้บวชตลอดชีวิต
พี่มีไอจีปะ
เอาไง
ไอจีพี่แก่ก็จะป่านนี้เล่นไม่เป็นหรอกน้อง
ไม่ได้เล่นเฮ้ยน้องน้องไปเถอะเดี๋ยวพี่คุยธุระแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว
หนูชอบจังเลยผู้ชายหุ่นหมีไว้เคราแบบนี้
เฮ้ยพี่น้องอย่าทำงี้ดิพี่มีแฟนแล้วเดี๋ยวมาใกล้ชิดใกล้เนื้อใกล้ตัวเดี๋ยวมีปัญหาไม่เอา
ปัญหาไม่มันไม่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่าพี่ชอบหนูหรือเปล่าแค่นั้นเอง
โอ้ยหนูก็หนูก็จะวัยรุ่นก็อยู่หนูออกออกไป
ออกไปเถอะออกหนูออกไปแล้วเอาคนนั้นเข้ามา
ไม่ใช่
เออไอคนหน้าเข้าก็ไม่เข้าคุยเลยนักหนาเนี่ยพี่ร้อนไปหมดแล้วเบียดไปหมดมาแย่งอากาศพี่หายใจไปหมด
เฮ้ยพี่เพื่อนเพื่อนหนูอยากรู้
เหรอเหรอแต่ว่าหนูเอาเพื่อนหนูออกไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวพี่ขอโทษนะครับ
เออเออเออ
อีเบนมึงหลบไปเลยมึงหลบไปเลยเห็นไหมผู้ชายไม่มองกูเลย
โอ้ยพี่ ไม่ไหวแล้ว ไปแล้วไม่เอา
บอลบอลรีบกลับมา
เห็นมึงไปยื่นหน้ายื่นตาเห็นไหมผู้ชายไม่มองกูเลย
อาจจะไม่ใช่ฉันหรือเปล่า
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเวลาผู้ชายมาถ้าแกไม่อยากอยู่คนเดียวแกอยากได้ผู้อะแกต้องลุยเข้าใจไหม
โอเคโอเค
นั่งชัด
นั่งยังไงสอนนั่งหน่อยดิ
ดูนี่ แล้วตาจิกตาจิกครับ สวยสวยสวย อุ้ยแถวนี้ไม่ถ่ายเด็กเสเพเหรอ
แล้วนี่ใครมาอำเราวะเนี่ยไหวเป้งเว้ยเฮ้ย
ไหวเป้งนักเลงขาสั้น
มันจะได้ผลจริงปะ
มันได้ผลสิเบนแกเชื่อฉันสิ
เฮ้ยเอ็งมาทำอะไรวะเนี่ยมาดูรถเหรอ
ไม่ได้ไปดูรถเดี๋ยวรอพ่อแม่พ่อขับรถตู้รับ
แม่เองทำงานอะไรอะ
ทำงานเกี่ยวตัวเลข
ตัวเลข
อืม
ตรวจสอบบัญชี
ใช่
ใช่
เดี๋ยวแกเดินนะแกรวบรวมสติแล้วแกไปยืนสู้เว้ย ลุยไป
เออโสดหรือเปล่าอยากมีแฟนไหมถ้าตอนนี้เนี่ยฟรีค่าเทอมเลยนะ
โสดครับผมโสดครับผม
อ้าวเดี๋ยว ในเรื่องมันไม่ได้พูดอย่างนี้อย่าเอาตัวตนมาพูดสิ เออเออพี่ไม่ได้หรอกครับคือผมยังอยู่ในชุดนักศึกษาด้วยแล้วเพิ่งจะเรียนอยู่ด้วยครับไม่มีเวลาคิดเรื่องแบบนั้นหรอกครับพี่
แล้วเออเสื้อผ้าล่ะชอบไหมเดี๋ยวพี่พาไปซื้อที่สยาม
อ๋อร้าน เจ พี เค Store เหรอครับ
ร้านอะไรอะคะ พี่ เราไม่รู้จักคานิวอลเหรออันนั้นร้านอะไรอะพี่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยอะ
เคยตายปะวะ
พี่พูดกับเพื่อนหนูพอๆสิคะ
แจ๊ด ใจเย็น
เบนลุกลุก
เออผมผมผมคงไม่ได้ครับเดี๋ยวพ่อแม่ว่าครับครับผม
หรอคะ
ครับพ่อแม่ไม่ให้มีแฟนเลยตั้งแต่เมียคลอดลูกเนี่ย
โถแฟน
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะขอโทษ
แต่ผมขอต้องถามเพื่อนผมดีกว่าครับเราไม่กล้าบวกว่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะน้องน้องเล่นเวทปะเนี่ย
ครับ อะไรนะครับพี่
ดูหุ่นดีมากเลยเล่นเวทปะคะเนี่ยโอ้โหกล้ามแน่นมากเลยอะน้อง
ถามจริงพี่อ่ะเดี๋ยวลองจับดูใหม่ดิครับ
เบนเบนเบนแกอย่าไปจับอย่างนั้นสิมันขยับผ้าแกจับเลยพี่เล่นเวทหรือเปล่าคะ
น้องคะเล่นเวทหรือเปล่าคะเนี่ยหุ่นดีดี
ช่วยจับหลังผมหน่อยครับพี่
<coughs> ของจริงปะเนี่ย
ครับของจริงครับพี่คือผมก็ชอบไปฟิตเนสนะครับผม
อ๋อ
หลังเลิกเรียนนะครับอะไรประมาณนี้ครับพี่
อื
ครับ
มวาดเอาหรือว่าฉีดผงฟูหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ขนมครับพี่
อ๋อเหรอ
โธ่ฉีดผงฟู
น้องถอดให้เพื่อนพี่ดูได้ป่ะ ได้ป่ะ จริงพวกพี่นี่บอกให้พี่สองคนอ่ะโคตรกระหายเลยเข้าใจป่ะ
พี่ทำไมเพื่อนพี่ดูเถื่อนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยน้อง
ไม่เหมือนพี่เลยครับ
เออ
โอ้ยอยาก พี่อยากครับ อยากจะทำผมนี้ผมไม่เคยครับ
ถอดได้ป่ะ
อะไรฮะถอดอะไรครับพี่
ถอดให้เพื่อนพี่ดูได้ป่ะ
ถอดใจ
เฮ้ยถอดเสื้อไง
บ้านนะพี่มัน
นี่เดี๋ยวฟังนะถอดเสร็จปุ๊บ
กลางโชว์รูมเนี่ยพี่จะมาถอดเสื้อโชว์ใครอ่ะพี่
เดี๋ยวน้อง น้องถอดเสร็จปุ๊บน้องสองคนน้องจะได้กินเรือนราบพี่บนหลังกระบะ
นี่หุ่นหุ่นมึงเนี่ยทั้งโรงเรียนกูจะเอามึงอยู่ว่าไม่รู้เนี่ย
ชอบเพื่อนพี่ป่ะ
อะไรนะฮะ
ชอบเพื่อนพี่ป่ะ
ผมเองก็อยู่ในวัยเรียนอยู่อะพี่เราให้ผมมา
พี่ พี่แล้วเวลาแบบว่ามีเหตุร้ายอย่างเงี้ยพี่ก็ใส่ผ้าคลุมไปแล้วก็ไปช่วยเขาเลยใช่ไหม
กูเป็นซูเปอร์แมน
พี่แล้วเห็นตัวตัวใหญ่
แหมคนปกป้องเลย ถอดเสื้อให้เพื่อนพี่ดูได้ป่ะ
บ้านนะพี่มันไม่หรอกพี่
เฮ้ยนายไม่เป็นไรเดี๋ยวจบจบไปได้เดินไปของเรากัน ถอดไปเลยเพื่อน
เฮ้ยมึงเรียนที่ไหนไว้ผมแบบนี้
ลิงกังวิทยาคมลิงกังวิทยาคม
เฮ้ยบ้านะเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
ถอดให้เพื่อนพี่ดูหน่อยเพื่อนพี่อ่ะชอบผู้ชายมีกล้าม
ไม่ไม่
น้องถอดเดี๋ยวเพื่อนพี่ถอดด้วย
เลยถามถามก่อนดิ
เบนมึงได้ดูแน่มึงเชื่อกูสิ
พี่นิดเดียวพอนะคนมันเยอะนะพี่นะ
เออ
ถอดไปเลย
ตัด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  ตัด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 
แหมไม่อยากโชว์แอนแม่แล้ว
ตัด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 
เนี่ยไม่อยากโชว์อ่ะ
อย่าเขินสิ
นี่พี่เห็นรอยนี้เปล่า
รอยอะไรอ่ะ
นี่
โดนอะไรมา
หมอนวดกัดใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบรอยรอยมันฉีกกับพี่มันกำลังจะพอมันเติมโปรตีนมันจะเต็มพี่นี่เขาเพิ่งฟิตเนสมา
เหมือนสรุปว่าฉีดผงฟูไหมคะ
จะบ้าหรือเปล่าพี่ ผมมาโชว์
เฮ้ยน้องเขินทำไมอ่ะ
ไม่ใช่พี่คือมาโชว์แล้ว
ให้เหมือนวันที่ประชุมสิที่น้องบอกชอบเขาอะเอา
ก็ใช่ไงทำไมอ่ะ
เขาบอกเขาสิ
แล้วเขาเก่งไงเขาเต้นเก่งร้องเพลงเก่งเขาน่ารักไงเห็นแค่นี้ก็พอแล้ว
วันประชุม
ชื่นใจแล้ว
เปิดคลิปดูตั้งหลายรอบลูก เอามาให้ได้นะเอามาให้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้าเต้นให้น้องเขาดู
อ่ะสู้เว้ย
ไม่เอาเพลงนั้นดิพี่เต้นคิดดีไม่ได้เลยให้ดูได้ไหมคะ
เต้นให้น้องเขาดู
จับเพลงมา หยอกหยอกหยอก
กัดนิ้วด้วย
ชอบ ทีมงานชอบ
ทีอย่างเงี้ยให้เขาเต้นให้เขาทำนู่นทำนี่ทีไอ้ขอไอ้ทึมกูไม่มีใครสนใจ
ก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ